คลุมได้เต็มคันแบบนี้เลยนะครับและความพิเศษของผ้าคลุมรถรุ่นนี้นะครับมีซิปด้วยนะครับเราสามารถเปิดซิปออกนะครับแล้วก็เข้าประตูข้างคนขับได้ด้วยนะครับผ้าคลุมรถยนต์แบบใหม่ล่าสุดมา unbox กันเลยนะครับเพิ่งได้มาเมื่อกี้เลยนะครับเขาบอกว่าเป็นผ้าคลุมรถยนต์แบบใหม่นะครับ สุญญากาศมาอย่างดีเลยนะครับ มีน้ำหนักเลยนะครับผมค่อนข้างจะหนาเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูเนื้อใกล้ๆครับอันนี้เป็นผ้าคลุมรถแบบใหม่แล้วนะครับเป็นสีดำนะครับผมกันแดดกัน UV ได้นะครับอันนี้เป็นเนื้อทางด้านในนะครับไม่ขูดสีตัวรถนะครับไม่เป็นรอยขนแมวนะแล้วก็มีห่วงล็อกด้วยนะครับผมป้องกันการปลิวได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาคลุมรถกันเลยนะครับผมรถคันนี้เป็นรถกระบะ4ประตูนะครับผืนใหญ่ๆแบบนี้เลยนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะคลุมได้ขนาดไหนนะครับผมคลุมกันเลยนะครับผมเดี๋ยวดูก่อนหน้าหน่อยข้างหน้าข้างหลังนะครับใส่หูเข้าไปก่อนนะครับ ดึงไปทางด้านหลังก่อนนะ ผืนใหญ่มากนะครับ ดึงมาทางคนขับหน่อย แล้วก็ดึงมาท้ายรถนะครับ ผืนใหญ่มาก นี่คลุมลงไปได้เลย เต็มๆเลยนะครับบริเวณด้านหน้านะครับผมเราก็ดึงลงมาได้เลยนะครับจะมียางยืดอยู่นะครับผมดึงลงมาได้เลยนะครับ ดึงลงมาได้เลยพอคลุมรถเสร็จแล้วนะครับผมก็จะเต็มคันแบบนี้เลยนะครับอันนี้เป็นรถกระบะแบบ4ประตูนะครับผมอันนี้เป็นบริเวณด้านหน้านะครับใส่ชุดแต่งด้านหน้าด้วยนะก็จะดูตึงๆหน่อยนะครับผมแต่ก็คลุมได้มิดเลยนะครับจนถึงข้างล่างเลยนะครับจะมีแถบสะท้อนแสงให้ด้วยนะจะเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะครับเส้นนี้จะเป็นเส้นแถบสะท้อนแสงนะครับผมมาดูทางด้านข้างกันหน่อยนะครับบริเวณกระจกนะก็มีแถบสะท้อนแสงให้ด้วยนะครับบริเวณหลังคานะครับคลุมมิดเต็มคันแบบนี้เลยนะครับบริเวณด้านข้างนะครับปิดขอบประตูได้ดีเลยนะครับบริเวณด้านท้ายนะครับก็คลุมมาถึงตรงนี้เลยนะครับผมคลุมได้ทั้งคันเลยนะอันนี้ก็เป็นแถบสะท้อนแสงเหมือนกันนะครับเป็นแบบยาวเลยนะครับอยู่ช่วงท้ายนะครับบริเวณทางข้างประตูนะครับทั้งซ้ายและขวานะจะมีห่วงแบบนี้ให้อยู่นะครับก็หาเชือกหาตะขอมายึดดึงไว้ได้นะครับและความพิเศษของผ้าคลุมรถรุ่นนี้นะครับผมมีซิปด้วยนะครับเราสามารถเปิดซิปออกนะครับแล้วก็เข้าประตูข้างคนขับได้ด้วยนะครับโดยที่เราไม่ต้องดึงผ้าคลุมออกนะครับเราก็รูดซิปขึ้นมาได้เลยปึ๊บแบบนี้ นี่เราก็เปิดได้เลยแล้วเราก็สามารถเปิดประตูเพื่อเอาของได้เลยนะครับเพราะในบางครั้งเราอาจจะลืมของไว้ในรถนะครับพอทำธุระเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถคลุมกลับไปได้เหมือนเดิมเลยแล้วก็รูดซิปนะครับ พอรูดซิปปิดนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะครับก็อย่าลืมมองหาผ้าคลุมรถเอาไว้นะครับผ้าคลุมรถอันนี้สามารถกันแดดกัน UV กันฝนกันฝุ่นได้ด้วยนะสามารถคลุมได้เต็มคันแบบนี้โดยที่ไม่ปลิวนะครับมีแถบสะท้อนแสงแล้วก็ยังสามารถเปิดประตูข้างได้ด้วยนะครับคลุมได้เต็มคันแบบนี้เลยนะครับกดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับมีให้เลือกหลายรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถเก๋งรถ SUV นะครับ Fortuner ก็มีนะครับกดเลือกกดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยส่วนท่านใดมีข้อสอบถามเพิ่มเติมพิมพ์พูดคุยกันไว้ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ